เมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างความเซอร์ไพรส์นะคะให้กับ
ค่ะ
ครับ
ใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะที่ก็ติดตามความสามารถเสียงร้องระดับโอเปร่านะคะของ
อืม
อะฮะ
หน้ากากมังกรมาโดยตลอดเนี่ยนะคะล่าสุดเปิดเผยหน้าตาออกมาแล้วว่าเธอคนนั้นไม่ใช่สาวประเภทสองแต่อย่างใด
ครับ
หลังจากที่ทายว่าเอ๊ะเป็นผีมัมลาโคนิกหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่หนึ่งเองเนี่ยก็บอกเลยว่าเธอเนี่ยมีร่องเสียงที่ที่เหมือนกับเวลาสาวประเภทสองเนี่ยจะชอบใช้
อือฮึ
เออ
บิดให้เป็นเสียงผู้หญิงอ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ประจักษ์แล้วนะคะว่าเป็นผู้หญิง
อืม อา
นะคะแล้วก็คือพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
ครับ
อ๋อ
นั่นเองนะคะ
อื้อฮือ เสียงดีมากเลยนะครับ
อ่าเนี่ยแหละ
อืม
เออ
เธอรอบเพลงเดี่ยวนะคะเธอใช้เพลง The Impossible Dream อ่านะคะแล้วก็เปิดเผยหน้ากากออกมาพร้อมกับเผยความรู้สึกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อื ม
นี่ไง
ตัวเธอเองเนี่ย
ครับ
อยากจะเป็นนักร้อง
ตอนที่รายการ The Masked Singer
นะ
มีความฝัน
ติดต่อไปทำไมถึง
มีความฝัน
เออ
ตัดสินใจ
ตั้งแต่ก่อนจะประกวดนางงามด้วยซ้ำ
รับล่ะครับ
ใช่แต่ว่าต้องทำตามความฝันคุณพ่อกับคุณแม่คุณ
อ๋อ
อืม
แม่อยากให้เธอเป็นนางงามคุณพ่ออยากให้เธอเป็นด็อกเตอร์เธอทำตามความฝันคนอื่นมาตลอด
อ้อ แต่ว่าจริง ๆแล้วความฝันเราอยากเป็นนัก
ครับ
ลึกๆเอออยากเป็นนัก
ร้อง
เออ
ร้องนะคะแล้วก็วันนี้ถือว่า
อืม
The Masked Singer เนี่ยคือเปิดโอกาสให้เธอเนี่ยทำตามความฝันได้เป็นจริง
อ้อ
อ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะพี่บุ๋มก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่บุ๋ม
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีตอนเช้าเลยได้ข่าวว่าตอนนี้พี่บุ๋มเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อ้าว
อา
หลุดไปเลย
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวติดต่อใหม่
<laughs> เออ
อา
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณบุ๋มก็คือเป็นแชมป์สาย ซี
ใช
มาเจอกับแชมป์ของกลุ่ม
่
บี ก็คืออีกาดำ
ถูกต้อง อ่า
อืม
นะฮะ
คือตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพี่บุ๋มเนี่ยไม่ติดไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
จะมานั่งตรงนี้
เราจะต้องใช่เชิญพี่บุ๋มเนี่ยมาอยู่กับเราแล
ตามปกติ้ธรรมเนียมของห้องข่าวบันเทิง
ว เอ อที่ใครเปิดหน้ากากปุ๊บจะต้องมานั่งอยู่กับเราอย่างนี้นะฮะอ่ะ
จะต้องมานั่งตรงนี้ ค่ะแต่ว่าติด
ครับ
แต่ก็
ภารกิจ
ถูกต้องเดี๋ยวตอนนี้กำลังต่อสายอยู่นะคะซึ่ง
ค่ะ อืม
หลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอะว่าเสียงพี่บุ๋มจะดีขนาดนี้แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยเธอเองก็จะเห็นบทบาทหน้าที่คือเป็นพิธีกรนะคะ
ค่ะ
ครับ
คราวนี้เนี่ยหลายๆคนก็คือเหมือนกับว่าไปดูใน อินสตาแกรม นะคะพี่บุ๋มเองเนี่ยก็บอกว่าเออรู้สึกดีใจเลยอะที่ได้เหมือนกับทำตามความฝันของตัวเอง
อะฮะ ค่ะ
อืม
แล้วที่นุ้ยชอบคือสามีของพี่บุ๋ม
<chuckles> ใช่
มีการลงบอกว่าหลุดพ้นสักทีร้องเพลงลั่นห้องน้ำทุกวัน
เออ แล้วก็ไปตอบด้วยนะ
<laughs>
คุณบุ๋ม ปนัดดาก็เข้ามาตอบบอกว่า "อีตาบ้า ก็ฉันไม่มีที่ซ้อมร้องเพลงนี่นา"
เออนะคะ
อ่ะ มาแล้วครับสายเดี๋ยวเราทักทายกันอีกรอบหนึ่ง คุณบุ๋มครับ
สวัสดีค่ะ
หายเฉยเลยงง
พี่บุ๋มหายไปไหน
กำลังพูดถึงคุณบุ๋มอยู่พอดี <laughs>
พี่บุ๋มกำลังแซวเลยว่าคุณเอกเนี่ยแซวพี่บุ๋มว่าเปิดตัวสักทีไม่อย่างนั้นเนี่ยเออหลุดพ้นสักทีบอกว่าร้องเพลงลั่นห้องน้ำทุกวันเลยค่ะพี่บุ๋ม
ใช่เพราะว่าเราไม่มีที่ซ้อมร้องเพลงไงเราก็ต้องไปร้องในห้องน้ำซึ่งมันก้องดิมันได้ยินเสียงตัวเองไงคะมันก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
เออมันก็แล้วเราเองไม่ใช่นักร้องใช่ไหมเราก็จะไม่มีอุปกรณ์พวกหูฟังพวกอะไรอีกก็เหมือนชาว
อ่า
อ๋
บ้านเขาอ่ะ
ค่ะ
อ
เออก็อาศัยเนี่ยเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยง่ายสุดแล้วก็ร้องเป็นพันๆรอบก็ต้องร้องอ่ะ
โอ้โห
แต่ขนาดไม่ใช่นักร้องอาชีพแต่คุณบุ๋มทำได้ดีมากนะคะแล้วทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นดีว่าหมดเลยอ่ะอ่า
ไม่เออ จริง พี่บุ๋มรู้สึกไงบ้างที่หลาย ๆ คนบอกว่าโหคนนี้ต้องเป็นนักร้องแน่
โอ้ยปลื้มค่ะยืน
อืม
ต้องอยากอยากให้มีจริงๆอยากให้กล้องแอบอยู่ใต้หน้ากากอ่ะ
ๆอ่ะ
จะได้เห็นว่าบุ๋มบุ๋มจะตาโตขนาดไหนเวลาแต่ละคนพูดหรือว่าแบบยิ้มกว้างขนาดไหนหรือว่า
ค่ะ
แม้กระทั่งตอนประกาศเข้ารอบอ่ะ
อืม
ว่าเออมังกรเข้า
ค่ะ
ตาเหลือกนะ
อืม
จะอยู่ภายใต้หน้ากากใช่ไหมคะ
คือเดิมเดี๋ยวนะ เดิมตาโตอยู่แล้วนะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าตาเหลือกนี่โตไปใหญ่เลยนะ
เออ
เออ
ใช่ตาเหลือกเลยบอกว่าเฮ้ยเข้ารอบเหรอแล้วคิวงานเอาไงดีแล้วจะร้องเพลงอะไร
เออ เออเพราะงานเยอะ
เออหลายๆ
เออเพราะว่าเพราะ
ค่ะ
คนก็อยากจะรู้
คิวงานอื่นก็บอก
ค่ะ
คือคิวงานอื่นน่ะเราก็บอกเขาไม่ได้ไงว่าเราไปทำอะไร
โอ้
อ๋อ
มา
ใช่ว่าไปไหน
จริงจริงจริง
ใช่
ยังไงอ่ะ
เออ
ก็เป็นความลับอยู่นะ
ใช่
มีมี
ทำไงอ่ะ
ใช่แต่
มีวิธีเก็บความลับยังไงคุณบุ๋มฮะ
มัน
เออ
ก็อาศัยตีมึนไปค่ะแรกๆเนี่ยรอบแรกๆเนี่ยคนยังจับไม่ได้มันก็ยังอยู่สบายไงแต่พอตอนรอบ่เป็นแชมป์สายซีปุ๊บแต่ตอนนั้นคนแบบจำได้หมดเลยจับได้หมดเลยเขาก็เราก็เลยต้องแบบทำเป็นว่าไม่ใช่คุณผมหรือ
อ่าใช
อืม
เปล่าไม่ใช่อย่างเงี้ยได้จะตอบแค่เนี้ย
เออปฏิเสธไปเลยตีเนียน
ใช่แล้วคนก็บอกไม่เชื่อหรอกอ้าวแล้วจะถามทำไมอ่ะเราก็งงเหมือนกัน
ไม่พี่บุ๋มหลายๆคนอยากรู้ว่า เฮ้ย แล้วคือพี่บุ๋มเนี่ยอยากเป็นนักร้องแต่ทีมงานอะ
อืม
อ่า
รู้ได้ยังไงว่าพี่บุ๋มเนี่ยเสียงดีอะแล้วจนเชิญมาอยู่เขาไม่
เขาไม่รู้หรอก เขาไม่รู้หรอกแล้วก็ตอนที่ตอนที่เรียกมาก็คงเหมือนแบบน้องๆดาราคนอื่นๆที่ไปร่วมรายการน่ะน้องแตงโมน้องจ๊ะจ๋าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะร้องได้ขนาด
ค่ะ ค่ะ
อ
อ่
ไหนไง
ืม
เขาก็คงคิดให้เป็นแบบว่ามีอาชีพที่หลากหลายมากกว่าค่ะ
า ค่ะ
ค่ะคุณบุ๋มเคย
ใช่แล้วก็ตอนที่ยืนอยู่สี่คนน่ะ
ค่ะ
ยืนอยู่สี่คนพี่ก็หันไปฟังแต่ละคนเสียงแต่ละคนคือทั้งทุเรียน
ค่ะ
อืม
อีกาจิงโจ้
ค่ะ
พี่ฟังเสียงแต่ละคนพี่ฟังรู้เลยว่ามันนักร้องแน่ๆอ่ะคือนักร้องชัวร์ๆแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้วะอะไร
อ๋อ คือมืออาชีพ
เฮ้ยพี่
อย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่เป็นแชมป์สายซีเลยนะ สุดยอดนะ พี่แบบสามารถที่จะแบบเบียด
โอ้ยก็
เบียดนักร้องอ่ะกวาง
นักร้อง
เอ บี Normal พี่เป้วง
อ่าจริง
เออ
ไม้พี่ พี เค อย่างนี้เลยนะ
ชนะก็มาอยู่ในกลุ่มได้นะค่ะ
เออ
คือคือคือตอนที่คือตอนที่แต่ละคนถอดหน้ากากอ่ะเชื่อไหมแล้วแล้วมังกรอ่ะมันอยู่มันอยู่หลังเวทีแล้วใช่
ค่ะก็ไม่ได้น้อยหน้า
ค่ะ
ไหมคะเพราะว่าประกาศผลแล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะกระโดดขึ้นไปบนเวทีไปขอลายเซ็นเขามากเลยไปขอเซลฟี่
เออ
เพราะเราเป็นแฟนเพลงเขา
คิดมากอ่ะ
เป็นแฟนเพลงคู่แข่งไว้อย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่
พี่บุ๋ม
เออ
เอออยากอยากขอเซลฟี่
บอกความรู้สึก ค่ะ บอกความรู้สึกหลังที่ได้เปิดหน้ากากเผยโฉมหน่อยสิ เป็นยังไงบ้าง คนเข้ามาทักเยอะไหม feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback เป็นยังไงเหรอโคตรโล่งเลยค่ะ ตอนนี้คือ
<chuckles>
คือเพราะมันกดเป็นรายการที่มีผลกระทบกับชีวิตเยอะมากแล้วก็
อืม
มีมีคนติดตามเยอะมากแล้วก็มาถามตลอดเวลาแม้กระทั่งเพื่อนที่ไม่เคยคุยกันมาเป็นสิบปีก็ยังโทรศัพท์มาหาว่าแกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห
โอ้ ขนาดนั้น
เออ
เออเออแล้วก็เราก็เลยใช้ชีวิตอยู่ยากมากเพราะไปจังหวัดไปโชว์ตัวอะไรคนก็เรียกมังกรมังกรอย่างเงี้ยใช่เปล่า
เออ อ๋อ
อ๋อแอบแอบแบบเรียกแอบแอบแอบเผลอว่าเอ๊ะจะเผลอหันมาไหมอะไรเงี้ยเหรอฮะ
ตกเผื่อหัน ใช่ใช่ใช่ดังนั้นพอพอเปิดมามันก็ค่อนข้างจะโล่งอะนะแล้วมัน
ค่ะ
อา
ก็เหมือนกับความรู้สึกคือเฮ้ยเราได้ทำไอ้สิ่งนี้จริงๆเหรอ
อื
ครับ
อืม
ม
เออมันมันมันเป็นความที่แบบเต็มอิ่มหัวใจมากเชื่อไหมว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับอะ
ครับ เออ
โอ
อ๋อ
โอ้ นอนไม่หลับเลย
แม้ว่าตัวเองจะรู้ผลแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็นอนไม่หลับรู้สึกดีใจที่ได้ลงมือทำลงไป
้
อืม
อะค่ะ
อืม
เออแล้วก็ทำได้ดีด้วยเนาะ
ค่ะพอ พอเทปที่ออก ออกอากาศออกไปเนี่ยนะคะ หลายคนก็อยากจะให้พูดถึงความฝันหน่อย เพราะว่า โอ้โฮ ได้ทำความฝันให้เป็นจริงเหมือนกันกับการร้องเพลง
อืม
อืม
มีอะไรอยากจะบอกไหมคะว่า
ค่ะ
หลายคนอาจจะทิ้งความฝันตัวเอง แต่ว่าคุณบุ๋มได้ทำแล้วเนี่ยค่ะ
ผมจะบอกว่าจริงๆผมผมลืมตรงนี้ไปนานมากแล้วนะคะแล้วว่าตัวเองก็เคยฝันแบบนี้แล้วก็แต่ก็ยังร้องอยู่ทุกทุกวันตลอดร้องส่วนตัวของตัวเองหรืออะไรก็ตามขนาดวันแต่งงานก็ยังร้องเพลงเป็นของขวัญให้สามีอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม <chuckles>
เอ่อแต่เพียงแต่ว่าณวันนี้พอมันได้ทำมันมีความสุขดังนั้นก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าทิ้งความฝันของตัวเองแล้วคุณจะมีความสุขมากๆเหมือนอย่างที่ผมเป็นในวันนี้ค่ะ
อื
นี่มี
อืม
ม
ความสุขถึงขนาดนอนไม่หลับตอนได้ตำแหน่
ใช
<chuckles>
งนี้ยังน่อนหลับนะ
ตอนได้
<chuckles>
พี่บุ๋ม
ตำแหน่งนี้ไม่รู้สึก
เห็นเมื่อคืนยังไลฟ์สดอยู่เลย
คนนอนไม่หลับไง
หลัง หลังจากเปิดหน้ากากเนี่ยนะครับ
ก็นอนไม่หลับไง
ค่ะ
เออ ๆ
ดีใจเออนะคะอ้าวแต่ว่าเราเราเองเนี่ยรอนะอาจจะฟังอยากฟังผลงานของพี่บุ๋มนะหลายๆคนก็
ครับ ครับ
โอ้ถ้า
รออยากให้พี่บุ๋มมีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วย
ถ้าถ้ามีโอกาสจะขอบคุณมาก
มีค่ายเพลงติดต่อไปหรือยังคะ?
อุ้ยยังครับยังรอ
<chuckles>
เหรอคะ?
รอเวิร์คพอยท์
อ๋อโอเคได้ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่บุ๋มมากนะค
ค่
ขอบคุณมากค่
ะ
ขอบคุณครับ
ะค่ะขอบคุณ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่
นี่
ค่ะ
า